ปัจจุบันนี้น้องหมวยทำอะไรอยู่ครับ
หนูเป็นโอเปอเรเตอร์ค่ะอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง
ทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วบอกว่าทำทุกอย่างให้เพื่อคุณแม่อยากให้คุณแม่อยู่สุขสบาย ตอนนี้คุณแม่มีร้านขายของชำอยู่
ใช่ค่ะเป็นร้านเล็กๆอยากขยายลงของมากขึ้นลูกค้าจะได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อให้มันของไม่มีความหลากหลายหน่อยลูกค้าจะได้มากันเยอะๆขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหตั้งใจดีแบบนี้วันนี้เลือกเพลง
เพลงอนิจจาทิงเจอค่ะ
ถ้ามีเปลวไฟ แล้วไม่มีควัน ถ้าสุริยันท่านหยุดขอ จร ตราบใดหินศิลาแรงอ่อน ผู้ชายก็ล่อนคงจะอ่อนลวดลายยิ่งทำซึมซึมครึมเศร้า นั่นแหละ ถ้าจริงที่แท้ แล้วแสบเหลือหลาย ตาแป๋วเหมือนดังแมวว่าง่ายอาจรู้ตอนตายว่าเสือลายพาดกลอนฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน ทำช้าบิดเบือนดูละเหมือนไก่อ่อนยามกินแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านพัน3 วันเจอที นี่เกือบครึ่งปีแล้วไม่เคยมา แสบแท้แท้นึกว่าแค่สีมา พังซึ้งดีว่าอนิจจา ทิงเจอ ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน ทำช้าบิดเบือนดูแล้วเหมือนไก่อ่อนยาม กินแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านพัน3 วันเจอที นี่เกือบครึ่งปีแล้วไม่เคยมา แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งดีว่า อนิจจา ทิงเจอ
พอใจกับการร้องครั้งนี้ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
หมวยบอกไม่เลย
วันนี้สุขภาพร่างกายไม่เต็มร้อยเลยค่ะวันนี้
มาฟังพี่ตั๊กหน่อยครับ
คือเพลงนี้มันเหมือนจังหวะมันจะเร็วๆนะลูกเพราะฉะนั้นแต่เราไม่ต้องไปเร็วตามเขาถ้าเกิดเราไปตามดนตรีอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าอุ้ยเหมือนเรารีบร้องแล้วรีบเร่งมันจะทำให้อารมณ์เพลงมันหายนะฮะลูกจ๋าหมวยเป็นคนแปลกวันนี้ ไม่เต็มร้อยแต่ไอ้ท่อนที่ยากดันร้องดี <laughs> ดีดูสิ
เพราะ
นะ
ต้องค่อยๆป้อน
ใช่เนี่ยฉันเจ็บมาแล้วนะเพื่อนทำชาติเพื่อนดูแล้วเหมือนไก่อ่อนนะฮะแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา ลูกร้องดีหมดเลย
นี่ก็เพราะ
ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน ทำช้า บิดเบือนดูละเหมือนไก่อ่อนยามกินแทบจะต้องคอยป้อน
หมวยอะมีของบางท่อนที่ทำได้สวยมากๆเลยแต่บางท่อนนะด้วยเสียงที่เราแหบมันก็ดันไปไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะนะเอาเป็นกำลังใจให้แล้วกันตอนแรกอ่ะก็เป็นห่วงน้ำขิงแต่พอหมวยอ่ะดันมีปัญหาสุขภาพเหมือนกันน้ำขิงเขาก็มีความภูมิแพ้ทีเนี้ยมันเลยสูสีบอกเลยนะว่าลุ้นมีโอกาสลุ้นมากเลยนะตอนนี้สูสีสุดๆเลยค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี